ในอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับมีวัดอยู่วัดหนึ่งที่ถูกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายครับเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดเช่นกันที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาและที่นี่ไม่ใช่เป็นเพียงแค่วัดหรือสถานที่เท่านั้นแต่ยังเป็นที่พบเจอเรื่องราวความพิเศษเป็นเรื่องเล่าที่ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นอยู่อีกด้วยนะ
ตรงนี้ถูกติดป้ายประกาศว่าผู้ที่ต้องการจะบนน้ำตาลปี๊บหลวงพ่อนรสิงห์ ก็ให้อ่านป้ายวิธีการบนการแก้บนตามประเพณีที่ถูกต้อง คือจะมีป้ายสีแดงด้านล่างนะถ้าทำได้ค่อยจุดธูปบน แต่ว่าเขาบอกว่าวันพระห้ามบนห้ามแก้บนนะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นกฎเลยแหละ นะฮะ อันนี้เป็นราคาน้ำตาล นะครับ ราคาน้ำตาลปี๊บแก้บนนะหลวงพ่อนรสิงห์
ภายในวัดมีพระพุทธรูปโบราณครับท่านมีพระนามว่าหลวงพ่อนรสิงห์เป็นพระที่ชาวบ้านให้ความเคารพศรัทธามากเพราะบารมีท่านนะครับได้ช่วยเหลือคนที่มาบนบานขอพรโดยเฉพาะเรื่องคดีความหรือเรื่องคับขันมักจะเจอทางแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ
เลยว่าถ้ามาวัดเนี่ยแล้วพลาดกับการขึ้นกราบสักการะนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ร้ายแรงนะฮะทุกคน นี่เลย
และที่นี่ยังเป็นสถานที่จำพรรษาของหลวงปู่รำเกสโลพระเกจิอาจารย์ผู้เรืองวิชาแห่งยุคที่ชื่อเสียงของท่านเป็นที่ร่ำลือกันว่าท่านสามารถปลุกเสกพระเครื่องล่องหนได้และก็เคยมีคนนำปืนมาลองยิงพระที่ท่านปลุกเสกเอาไว้แล้วก็ปรากฏว่าปืนกระสุนด้านต่อหน้าต่อตาด้วยนะและที่แห่งนี้ก็ยังมีเรื่องเล่าจากพ่อค้าขายน้ำตาลปี๊บเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตจนเป็นที่มาของการมาขอพรและแก้บนโดยที่วัดนี้ใช้น้ำตาลปี๊บมาเป็นเครื่องตอบแทนครับ นอกจากเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นพุทธรูปโบราณศักดิ์สิทธิ์มีพระเกจิผู้มากด้วยเมตตาแล้วนะที่นี่ยังมีแม่ตะเคียนถึง3นางที่เฝ้าอยู่ที่ต้นไม้ใหญ่ท้ายวัด ที่คอยมองดูผู้คนที่เข้ามาและก็เลือกใครสักคนที่มีบุญสัมพันธ์ให้สมหวัง สถานที่เรามาในวันนี้ก็คือวัดกร่างในจังหวัดปทุมธานีครับ ก่อนที่จะมาเป็นชื่อวัดว่าวัดกร่างนั้นในยุคสมัยแรกๆเคยใช้ชื่อวัดว่าวัดดงดารามาก่อนครับซึ่งก็อยู่ไปสักพักวัดก็กลายเป็นวัดร้างและก็ได้ชาวบ้านร่วมกันบูรณะอีกครั้งและก็ตั้งชื่อวัดใหม่ว่าวัดกร่างเพราะพื้นที่แถวนั้นมีต้นกร่างอยู่เป็นจำนวนมากนั่นเองครับ
ขอสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะที่มารับชมนะคลิปในช่อง MIXMU พาเพื่อนเที่ยวนะฮะวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะทุกคนนะฮะมาทำความรู้จักวัดวัดหนึ่งนะฮะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวัดนี้นะครับเป็นวัดเก่าอีกเช่นกันนะครับอยู่ในโซนของจังหวัดปทุมธานีนะฮะและพื้นที่ที่ผมพาทุกคนมาเยือนในวันนี้ก็คือ วัดกร่างนะครับที่นี่นะครับมีเรื่องราวที่ผมคิดว่าอยากจะนำข้อมูลดีๆนะครับเพื่อสำหรับท่านใดที่อาจจะเป็นประโยชน์นะฮะในเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีนะครับผมวันนี้ผมอยากจะพาเพื่อนมาทำความรู้จักนะหลายๆจุดแน่นอนครับผมว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะ คุ้นอาจจะเคยมาก็ดีหรืออาจจะยังไม่เคยมานะฮะแต่ว่าอะไรนะวันนี้ผมขออาสานะครับพาเพื่อนๆนะฮะ ไปชมวัดกร่างของภาพรวมวัดกร่างทั้งหมดนะว่าในวัดแห่งนี้นะฮะมีอะไรให้เราได้เข้ากราบสักการะบูชากันได้บ้างนะครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยครับไป จุดนี้เราจะเป็นจุดต้อนรับนะครับผมซึ่งก็จะเห็นได้ว่าจะมีตู้บริจาค แล้วก็จะมี ป้ายบอกว่ามีบุญอะไรให้ทำบ้างนะครับ
และในช่วงที่เรามานั้นเป็นเทศกาลสงกรานต์พอดีเลยนะครับ ก็เลยได้ร่วมสรงน้ำพระ ซึ่งทางวัดเองก็ได้จัดเตรียมเอาไว้ให้ และด้านหน้าก็จะมีป้ายมากมายหลายอย่าง ที่ได้อธิบายถึงข้อห้าม และสิ่งที่คนมาวัดต้องทำความเข้าใจก่อนขึ้นกราบหลวงพ่อนรสิงห์ครับ พระพุทธหลวงพ่อนรสิงห์เป็นพุทธรูปแกะสลักด้วยศิลาแลง ปางมารวิชัยศิลปะแบบเชียงแสน ที่ได้อัญเชิญมาจากเมืองเหนือครับ และที่เรียกกันว่าหลวงพ่อนรสิงห์นั้น เพราะความที่องค์พระนะครับมีดวงพระเนตรที่ดุดัน แต่มีความสงบ เป็นพุทธรูปที่ทรงพลังอำนาจ มีหลายคนเคยฝันเห็นท่านมหา โดยมีสิงห์ยืนเฝ้าอยู่ข้างๆ ก็ได้ไปเล่าให้คนเก่าคนแก่ฟัง และก็ได้คำตอบกลับมาว่า นั่นคือหลวงพ่อนรสิงห์นั่นเองครับ
คือตรงนี้เราจะเห็นเป็นเหมือนจระเข้นะครับผมจะเห็นได้ว่ามีอยู่เกือบทุกจุดนะฮะบนอาคารหลังนี้เพราะว่าในสมัยหลวงปู่หล่ำเนี่ยเหมือนท่านมีจระเข้เนี่ยเป็น เหมือนเขาเรียกว่าเป็นบริวารหรือว่าผู้ดูแลปกปักรักษาเนาะเหมือนจะว่าหลวงปู่เหมือนกับว่าหลวงปู่ท่านเนี่ยเวลาท่านจะบอกกล่าวหรืออะไรเงี้ยจระเข้เหล่านี้เขาจะเหมือนกับคอยทำตามอ่ะ เหมือนกับว่าคือเชื่อฟังกลายเป็นแบบ จากสัตว์ที่ดูดุร้ายนะพออยู่กับหลวงปู่นี่คือแบบ กลายเป็นแบบว่า เป็นสัตว์มีเมตตาอะไรประมาณนี้
สำหรับที่นี่หลายคนที่เดินทางเข้ามาก็ล้วนทราบถึงเรื่องราวปาฏิหาริย์ขององค์พุทธรูป ที่เมื่อมาขอพรในสิ่งใดแล้ว สิ่งนั้นก็สำเร็จผลอยู่เสมอครับ เลยทำให้วัดกร่างแห่งนี้ก็ไม่เคยว่างเว้นจากคนที่เข้ามากราบสักการะขอพรกันเลยทีเดียว
ตรงนี้ถูกติดป้ายประกาศไว้ว่าผู้ที่ต้องการจะบนน้ำตาลปี๊บหลวงพ่อนรสิงห์ ก็ให้อ่านป้ายวิธีการบนการแก้บนตามประเพณีที่ถูกต้อง คือจะมีป้ายสีแดงด้านล่างนะถ้าทำได้ค่อยจุดธูปบน แต่ว่าเขาบอกว่าวันพระห้ามบนห้ามแก้บนนะ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นกฎเลยแหละ นะฮะ อันนี้เป็นราคาน้ำตาล นะครับ ราคาน้ำตาลปี๊บแก้บนนะฮะหลวงพ่อนรสิงห์นะฮะ คือที่นี่นะครับที่วัดกร่างเนี่ยก็จะมีเรื่องที่เป็นตำนานเล่าขานกันสืบกันมาแล้วก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมากเรื่องของการที่ใช้น้ำตาลมาแก้บนนะฮะน้ำตาลปี๊บนะฮะแก้บนก็คือเหมือนกับว่าเคยมีพ่อค้านี่แหละที่สัญจรทางแม่น้ำนะฮะก็ออกมาทำมาหากินตามปกติแล้ววันนั้นเองเนี่ยเหมือนกับว่ามันไม่ค่อยมีคนซื้อนะฮะ ขายไม่ค่อยดีก็เลยผ่านมายังบริเวณหน้าวัดกร่างนะครับแล้วก็หันไปทางพระประธานหลวงพ่อนรสิงห์นะก็ยกมือพนมขึ้นบอกว่าถ้าลูกขายของในวันนี้หมดนะลูกจะมาแก้บนโดยการที่เอาน้ำตาลมาถวายวัดนะครับปรากฏว่าหลังจากที่ตัวเองเนี่ยกล่าวคำอธิษฐานจิตอันเนี้ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเหมือนขอหลวงพ่อเสร็จปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าในวันนั้นก็มีคนมาเข้าคิวซื้อน้ำตาลแบบมาจากไหนก็ไม่รู้มาเข้าคิวกันแบบต่อแถวยาวมากปรากฏว่าในวันนั้นขายของหมดเกลี้ยงนะฮะไม่มีเหลือเลยนะแม้แต่ชิ้นเดียวแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย คนที่ขอพรหลวงพ่อนะต้องเอาน้ำตาลเนี่ยกลับมาแก้บนที่วัดแห่งนี้เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบเป็นเรื่องที่จะบอกว่ามันแปลกมันอัศจรรย์มากนะสำหรับการที่มาพึ่งใบบุญใบบารมีของหลวงพ่อนรสิงห์เนาะแล้วก็ได้แบบสมหวังดังที่ตั้งใจแล้วก็ได้กลับมาเป็นน้ำตาลมาแก้บนและนี่ก็คือเป็นก็กลายเป็นประเพณีของสถานที่ตรงนี้นะว่าใครที่อยากจะมาขอเรื่องราวอะไรต่างๆก็ตามนะฮะเมื่อสำเร็จแล้วก็จะเอาน้ำตาลมาถวายกับวัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ศาลาหลังใหม่นะ ไปกราบหลวงพ่อหร่ำพร้อมกัน คือหลวงพ่อหร่ำเนี่ยท่านเป็นพระที่ค่อนข้างทรงคุณวิเศษมากๆเลยนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าใครที่มาจุดธูปบอกกล่าวท่านนะท่านช่วยทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ช่วยหมดเลย เดี๋ยวเราลัดตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพื่อที่จะไปหาหลวงพ่อหร่ำ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ เนี่ยเราดอกไม้ธูปเทียนนะครับจะอยู่ด้านข้างก็จะ นำมาสักการะหลวงพ่อหร่ำบอกเลยว่าถ้ามาวัดเนี่ยแล้วพลาดกับการขึ้นกราบสักการะนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า ร้ายแรงนะฮะทุกคน
แม้กาลเวลาจะผ่านไปนับร้อยปี แต่ชื่อของท่านก็ยังคงก้องอยู่ในใจของผู้มีจิตศรัทธา ซึ่งท่านก็คือหลวงปู่รำเกสโล พระเกจิแห่งวัดกร่าง พระปฏิบัติที่หาได้ยากอีกหนึ่งองค์แห่งยุคสมัยนั้นครับ ว่ากันว่าใครทำชั่วท่านรู้ ใครมีเคราะห์ท่านปัดเป่า หรือใครที่หมดหนทางดำเนินชีวิต ท่านก็จะเป็นแสงนำทางให้เจอผลลัพธ์ทางออก เหมือนได้เกิดใหม่กันเลยทีเดียวครับ
คือถ้าใครมีภาชนะหรือว่าอะไรนะก็มาเอาน้ำมนต์หลวงพ่อรำได้นะครับตรงนี้ อุ๊ยเปิดไม่ออก เข้ารหัส นี่นะครับผมตรงนี้ก็เป็นน้ำมนต์ที่สามารถนำกลับไป ใช้ในเรื่องของความสิริมงคลนะครับ น้ำใสสะอาดจัง สีขาวทุกคน เฮ้ยดอกนี้สีขาวทุกคนปกติเห็นสีเหลืองนะอันนี้สีขาว สวยมากใช้ได้เลย ที่นี่นะทุกคนเขาจะมีจัดเป็นการรวบรวมนะครับพาหนะ การสัญจรทางน้ำในสมัยก่อนเลยที่เรียกว่าเรือโบราณนะเดี๋ยวเราพาทุกคนมาดูว่าเรือแต่ละลำเนี่ยเขาจะมีหน้าตาเป็นยังไงนะแต่บอกว่าในยุคนี้ก็จะเห็นนะตามตลาดน้ำวิถีชุมชนไทยเก่าๆ100 ปีอะไรเงี้ยก็จะเห็นอยู่เพราะว่าเขาก็จะเอามาแบบมาพายใส่ผลไม้เนาะแต่ว่าก็หาดูยากกันแหละนะอย่างนี้เรือมัน คือเทคโนโลยีมันล้ำไปแล้ว ตรงนี้นะครับผมนี่คือเรือไม้ต่างๆหลายไซส์เลย นะครับ เรือสำปั้นเพียวนะฮะเป็นเรือสำปั้นขนาดเล็กลำเรือแคบและยาวชาวบ้านเรียกเรือสำปั้นวัดหรือเรือบิณฑบาตประโยชน์ของเรือนะฮะใช้สำหรับพระบิณฑบาตตามบ้านเรือนริมแม่น้ำลำคลองและในเทศกาลงานทอดกฐินนิยมนำมาใช้เป็นเรือแข่งในฤดูน้ำหลาก บางลำตกแต่งกาบและหัวเรือด้วยการนำโลหะตอกลายสวยงาม ก็เรือที่อยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นเรือที่ทางวัดเก็บรักษาไว้นะก็คือเป็นเรือที่ใช้ประโยชน์ในเรื่องของการบิณฑบาตยามเช้าไปตามแม่น้ำลำคลอง ซึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะก็แตกต่างกันออกไป แต่ทุกลำนะก็จะได้รับการตกแต่งนะอย่างที่บอกเหมือนกับว่าที่หัวเรือหรือว่ากาบเรือเนี่ยด้านข้างเนี่ยก็จะมีการบุด้วยโลหะมีลวดลายด้วยนะ มีลวดลายไทยบางลำแบบทำได้สวยงามมากเลยนะ และบริเวณตรงนี้มันเป็นบริเวณที่แบบว่าติดกับถนนนะแต่ความรู้สึกว่า feel ของถนนนะเหมือนถูกปิดเอาไว้เลยคือเรา เหมือนเรามาอยู่ในจุดที่แบบมันจุดที่แบบมีความแบบ เป็นส่วนตัวจริงๆตรงนี้นะครับแปลกอยู่เหมือนกันนะบรรยากาศตรงนี้ นะฮะไปเดี๋ยวพาไปดูศาลแม่ตะเคียนกันเขาว่าศักดิ์สิทธิ์นะฮะไป
เรียกได้ว่าการมาวัดกร่างแห่งนี้นะครับเราจะเห็นแผ่นป้ายที่มีข้อความบอกถึงความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนมาตลอดเส้นทางเลยนะ และตรงนี้เองก็เป็นจุดที่มีต้นตะเคียนใหญ่อยู่3ต้นด้วยกันและจะมีศาลที่ถูกสร้างเอาไว้อยู่อีกหนึ่งหลังต้องบอกว่าเป็นศาลหลังใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ
ตรงนี้เหมือนมีต้นอะไรหนึ่งต้นแต่ว่าผูกผ้าสามสีเหมือนกันนะ เพราะน่าจะเป็นต้นตะเคียนแหละ3ต้นเลยนะครับ อันนี้ก็จะอยู่บริเวณนอกรั้ววัดไปแล้วแต่ว่าก็ยังอยู่ในพื้นที่ ที่มีการ ผูกตกแต่งด้วยผ้าไทย เดี๋ยวเราเดินมาดูทางด้านหน้าดีกว่านะครับ นี่ศาลแม่ตะเคียนว่าศักดิ์สิทธิ์
สำหรับศาลหลังนี้นะครับจะมีแม่ตะเคียนประทับอยู่ถึง3นางด้วยกัน ซึ่งก็จะมีแม่สร้อยสังวานแม่เบญจกัลยา และแม่ศรีสุดาจันทร์ครับคนที่เข้ามาจะรับรู้ได้เลยว่าตนเองไม่ได้อยู่คนเดียวในพื้นที่ตรงนี้ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับแม่ตะเคียนที่นี่ท่านกำลังดูว่าคนที่มาเข้ามาหาท่านด้วยศรัทธาหรือว่ามาหาเพราะความอยากได้ยังไงก็ลองไปกันดูนะครับ
ผมขออนุญาตมาเล่าเรื่องของพระเครื่องของวัดกร่างหลวงพ่อรำก่อนนะครับผมเพราะว่าเคยมีคนเนี่ยเข้ามาวัดแบบนี้แหละนะครับเข้ามาไหว้พระเข้ามา ทำบุญนะครับก็ไม่ได้คิดว่าจะเช่าพระหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าโดยส่วนตัวเขาอ่ะเขาก็เป็นคนเหมือนว่าเล่นพระเครื่องนะครับเป็นเขาก็มาดูพระเครื่องที่วัดกร่างแต่เขาไม่ได้เช่าไปปรากฏว่าเขาก็กลับไปในวันนั้นก็กลับไปถึงที่บ้านแล้วก็นอนหลับไปแล้วก็ฝันเห็นพระชรารูปหนึ่งนุ่งสีจีวรแบบเก่าๆมาหากลางคืนแล้วบอกว่า กูให้มึงไปแล้วท่านบอกว่าเหมือนกูให้มึงไปแล้วมึงรักษาไว้ให้ดีแล้วพอเขาตื่นขึ้นมานะครับเขาก็งงว่าสิ่งที่เขาฝันนั้นน่ะเขาฝันถึงพระรูปไหนหรืออะไรยังไงเขาก็นึกได้ว่าเมื่อวานเราไปไหว้พระที่วัดกร่างมาปรากฏว่าเขาก็ไปค้นกระเป๋า แบบเหมือนว่าเหมือนแบบกำลังเปิดกระเป๋าแล้วหาของอะไรประมาณนี้ปรากฏว่าไปเจอพระนะครับของวัดกร่างอยู่นะฮะเจอพระวัดกร่างเฉยเลยเขาก็ตกใจมากเขาก็นั่งนึกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาก็ไม่ได้เช่าไป แล้วก็ไม่ได้บูชาอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ปรากฏว่ามีพระเนี่ยอยู่ในกระเป๋าของเขานะวันนั้นเขาก็เลยตั้งใจขับรถมาวัดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาพระเนี่ยมาคืนกับทางวัดนะเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้บูชาเขาก็เลยรู้สึกว่าของที่เขาได้มาโดยที่ไม่ได้เสียตังค์แล้วก็มาคืนซะดีกว่าแล้วปรากฏว่าก็มาเจอกับหลวงพ่อที่อยู่ที่วัดนะครับก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ท่านทราบท่านก็บอกว่าเนี่ยโยมเนี่ยโชคดีนะเนี่ยได้รับความเมตตาจากท่านเลยเนี่ยน้อยคนนะที่จะได้เจอแบบเนี้ย นะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวของพระเครื่องนะหลวงพ่อหลำที่ท่านเมตตากับคนที่มาวัดท่านถึงแม้ว่าจะยังไม่รู้อะไรมากนะครับผมบอกเลยนะว่าใครที่เดินทางวัดกร่างนะลองมากราบสักการะท่านหรือไม่ก็ลองมาสัมผัสบรรยากาศของสถานที่ตรงนี้นะแล้วมาขอพรอะไรก็ได้นะลองดูนะครับมาเขาเรียกว่ามา ชมบารมีของหลวงพ่อท่านว่าบารมีของพ่อท่านเป็นอย่างไรอะไรยังไงนะผมบอกเลยว่าที่นี่ไม่ธรรมดาอีกเช่นกันนะเป็นอีกหนึ่งวัดที่เป็นวัดเก่าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ มีคนเคยมาตั้งกล้องเพื่อที่จะถ่ายเอาบรรยากาศของวัดในยามเย็นหรือยามโพเพหัวค่ำเนี่ยบริเวณต้นโพใหญ่ต้นโพยักษ์ผมว่าน่าจะเป็นต้นนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมเดินไปดูนะแล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมเขาก็ตั้งกล้องถ่ายขึ้นไป แล้วก็ปรากฏว่าเช็คกล้องตอนนั้นคือก็ได้ภาพสวยแหละกลับไปแล้วก็ไปลงเพจนะครับเพื่อที่จะเกี่ยวกับเพจวัดนี่แหละนะฮะให้โชว์ความสวยงามการถ่ายภาพที่มีเทคนิคแต่ปรากฏว่าก็มีคนสังเกตเห็นว่าในภาพนั้นมันจะมีเงาอยู่เงาหนึ่งซ้อนอยู่ด้านหลังของต้นโพใหญ่ต้นนี้ครับ และลักษณะของเงานั้นก็เหมือนลักษณะเป็นเหมือนคนหัวใหญ่ตัวสูงแล้วก็เป็นเงาดำๆยืนอยู่หลังต้นโพคือมีแขนมีขาชัดเจนมากทุกคน ตรงนี้คืออะไรเอ่ยเห็นชาวบ้านเขามารวมตัวกัน แล้วก็เป็นเหมือนเป็นกรง ให้อาหารปลาหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนขออนุญาตเดินเซเว น่าจะให้อาหารเต่าแหละ นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู นะครับเต่าที่นี่เขามีให้อาหารเต่าด้วยนะเด็กๆชอบเลย โหเต่าเยอะมากทุกคน ที่นี่ก็เคยเป็น สถานที่ที่มีความเกี่ยวข้องกับจระเข้ นะฮะ ว่ากันว่าหลวงพ่อแต่ก่อนเนี่ย คือจระเข้เนี่ยเขาจะมีเหมือนถ้ำน้ำเนาะแล้วก็ถ้ำเนี่ยจะไปถึงความยาวเนี่ยลึกไปถึงบริเวณอุโบสถเลยนะครับ เวลาหลวงพ่อท่านจะใช้งานจระเข้เนี่ยอย่างเช่นแบบไปส่งหรือว่าไป เขาเรียกว่าให้มาช่วยในเรื่องของการเดินทางของชาวบ้านนะ ว่ากันว่านะฮะสามารถที่จะจระเข้เนี่ยก็จะมาแบบเหมือนขนาบกับเรือแบบข้างๆเรือแล้วก็ให้เรือลำนั้นอะไปเรื่อยๆจนถึงท่าน้ำที่ตัวเองจะไปได้นะครับเป็นสู่เป้าหมายเนี่ยโดย ไม่ได้ใช้เครื่องยนต์แต่ใช้จระเข้ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ของหลวงพ่อนะที่ท่านสามารถที่จะให้เจ้าสัตว์พวกนี้เนี่ยนะทำตามได้นะฮะก็เป็นความอัศจรรย์อย่างหนึ่งที่ของพระเถระผู้มีวรจิตนะฮะมีพลังจิตขั้นสูงที่ทำได้นะครับ คลิปหน้านะฮะจะพาเพื่อนไปที่ไหนอะไรยังไงนะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะฮะที่ผมจะเอาสถานที่ที่น่าสนใจนะมานำเสนอเพื่อนๆแล้วก็พาเพื่อนๆไปเที่ยวพร้อมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ MIXMU ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบาย